สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูบรรยากาศ แปลงเกษตรที่อิสราเอลนะครับ อิสราเอลที่เขายังไม่ได้เพาะปลูกอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็คือช่วงเตรียมแปลงนะครับ เตรียมแปลงแล้วก็ ขออภัยครับ เหนื่อยครับวันนี้มาวิ่งด้วยครับ ออกมาวิ่งเลิกงานแต่วันนะครับ วันนี้เลิกงานตั้งแต่บ่ายสามก็เลยออกมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศนะครับ แปลงเกษตรในอิสราเอลว่าตอนที่เขายังไม่เพาะปลูกมันเป็นยังไงนะครับ ดูข้างหลังนะครับ จะเป็นแบบ ลานกว้างๆเลยนะครับลานกว้างแบบ สุดลูกหูลูกตาครับดูครับแผนกล้องดูหน่อยมันกล้องนั่นครับ เห็นไหมครับ ก็คือเขาจะเขาเขากำลังที่จะเตรียมแบบเตรียมปลูกพวก ผมไม่แน่ใจว่าปีนี้เขาจะปลูกอะไร แต่ปีก่อนเขาปลูกเป็นเป็นสวนอ่าสวนกระหล่ำนะครับกระหล่ำปีฝั่งนู้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปลูกเป็นฝ้ายนะครับฝ้ายแล้วก็มีแปลงนี้ด้วยแผนกล้องมาฝั่งนี้ เออ แปลงนี้ปลูกฝ้ายนะครับเขากำลังยกร่องขึ้นนะครับทำเป็นร่องไว้นะครับ แต่เขายังไม่ได้ปลูกนะครับ ก็คือเดี๋ยวอีกสักสักพักนี่แหละเออไม่เกิน สองอาทิตย์นะครับ ก็ก็จะมาปลูกนะครับ เพราะว่าที่อิสราเอลเขาจะปลูกแบบสลับไปนะครับ บางบางปีก็ปลูกเป็นแตงโมนะครับ บางปีก็ปลูกฝ้ายปลูกอะไรนี่แหละ แต่ภาพโดยรวมก็ประมาณนี้เลยครับ นี่คืออิสราเอลนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ยังยังไม่เคยเห็นว่าพื้นที่กว้างๆมันเป็นแบบไหนเนี่ย ก็คือแบบนี้เลยครับ ตามตามข้างหลังเลยครับ เห็นไหมครับ ตรง ตรงที่มันมีสีฟ้าๆอยู่ก็คืออุปกรณ์ที่เขาเขาจะมาเตรียมแปลงปลูกอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมไม่แน่ใจหรือว่า หรือว่าเป็นฝ้ายก็ก็ก็ไม่ทราบนะครับ ก่อนหน้านี้เขาปลูกอะไรผมผมผมไม่ได้มาผมเพิ่งออกมานะครับ ก็คือ มันเลิกงานแต่วันก็เลยออกมาวิ่งนะครับ เนี่ยที่ผมจะออกมาก็ผมจะวิ่งไปแบบ เห็นแบบ พาพาดูบรรยากาศนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศแบบสวยๆงามๆกันเลยครับผม โอเคครับ นี่ก็คือแปลงฝ้ายที่เขาเก็บเสร็จไปแล้วนะครับ นี่ก็คือต้นฝ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เป็นยังไงอู้หักไม่ได้ครับ แข็งมากครับนี่ครับ ตัวฝ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเหมือนเหมือน ต้นต้นงิ้วอะครับ เหมือนเหมือนลูกงิ้วบ้านเราอะครับนี่ครับคล้ายๆกันเลยฝ้ายที่เขาไปทำทำอ่าเขาไปทำอะไรนะฝ้าย ฮะฝ้ายเขาไปที่ไหน
หยิบเครื่อง
อ๋อไปเย็บผ้าเย็บมันเนี่ยบ่
อืมอืม
ทำไหมทำนั่นครับนี่ครับ ต้นต้นฝ้ายนะครับ ต้นต้นเล็กนะครับแปลงนี้ก็น่าจะหลายร้อยไร่อยู่นะครับ ตรงนู้นนะครับ ยาวไปสุดนู่นนะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่มีมีก้อนสีฟ้าสีเหลืองก็คือก้อนฝ้ายที่เขาอัดแล้วนะครับเขาอัดเสร็จแล้วก็ก็ประมาณนี้แหละครับเขาเขาอัดจากแปลงนี้นะครับฝ้ายที่หลงเหลืออยู่ก็ตกตามพื้นนะครับนี่ครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวต่อไปเขาก็น่าจะไถแล้วก็ปลูกพืชอย่างอื่นในหน้าหนาวนะครับ อาจจะเป็นผักก็ได้นะครับ ส่วนข้างหลังตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวมาดู ส่วนข้างหลังตรงนี้ก็คืออ่าเครื่อง ให้น้ำหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีข้อมูล แต่ว่าเห็นในเห็นในบางบางคลิปเขาเขาลงไว้นะครับ น่าจะเป็นรถให้น้ำแหละ เพราะว่าที่นี่ไม่ไม่ได้วางสายน้ำหยดนะครับ เขาจะให้น้ำผ่านตรงนี้นะครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับ น่าจะ ร้อยเมตรเป็นอย่างต่ำนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องให้น้ำตัวนี้นะครับ ก็คือเขาจะให้น้ำผ่านท่อตัวนี้แล้วก็เป็นสปริงเกอร์ครับ เปิดแล้วก็เขาจะเลื่อนไปเรื่อยครับ ตามแปลงนะครับ ให้ทั่ว ทั่วแปลงแหละพูดง่ายๆ ก็คือให้น้ำผ่านตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ให้น้ำผ่านน้ำหยดนะครับ ก็คือประมาณนี้เลยครับ แปลงเกษตรที่อิสราเอลนะครับ หลายๆคนยังยังไม่เคยเห็นนะครับ แปลงที่ใหญ่ ๆ นะครับ แปลงที่แบบพื้นที่เยอะๆก็ก็จะประมาณนี้ครับ ก็น่าจะปลูกผักในปีนี้ ก็ก็น่าจะได้มาเก็บกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผมให้ดูบรรยากาศประมาณนี้เลยครับ ส่วนตรงภูเขานู้นก็เป็น เป็นบ้านคนนะครับ ตรงนู้นตรงตรงไกลๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับผม เสร็จนะครับ นี่ก็คือม้วนฝ้ายนะครับ ม้วนฝ้ายที่เขาทำเสร็จนะครับ เกี่ยวเสร็จนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มาดูครับใกล้ๆครับ กล้องครับ มาดูใกล้ๆก่อนครับ มันจะเป็นเหมือนใน ต้นงิ้วบ้านเราอะครับ ในลูกงิ้วอะครับ แบบเดียวกันเลยครับเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยครับ ผม ต้นฝ้ายที่อิสราเอลนะครับ ก็คือแบบนี้เลยครับ เป็นเขาจะม้วนเก็บไว้เป็นลูกใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็น เยอะมากครับ เออเออมาเบิ่ง
สุดสายตา
<laughs> นี่ครับ แบบ ผมไม่รู้จะบรรยายยังไงครับ แบบสุดยอดมากครับ การเกษตรที่นี่ก็คือแบบทำอะไรสุดจริงครับสุดมากๆนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ปีนี้แหละ ผมก็ก็เพิ่งมาเพิ่งได้มาดูนะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่ว่าผมเพิ่งเห็นนะครับ ผมผมผมเพิ่งเห็นนะครับ มันจะคล้ายๆสำลีนะครับสำลีทำแผลแต่มันไม่ใช่นะครับ ใครเคยเห็นลูกงิ้วอ่ะจะแบบแบบเดียวกันเลยนะครับ แบบแบบเหมือนกันเลยครับ เหมือนเหมือนกันกับลูกงิ้วเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ แปลงนี้ก็เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็น่าจะหลายไร่อยู่ครับ ตรงนี้นะครับก็คือ สุดยอดครับแบบ มาถ่ายบรรยากาศให้ดูก็ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ